ฮือฮา นางเอกจากช่องสาม เตรียมเล่นละครให้กับช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นครั้งแรก เซอร์ไพรส์ ข้ามช่องครั้งแรก เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ฉีกทุกโผจริงๆค่ะ สำหรับเรื่องฟ้าเพียงดิน หลังจากที่ช่องวันสามสิบเอ็ดได้เปิดเผยตัวละครหลักในเรื่องก็สร้างความฮือฮาอย่างมาก โดยละครเรื่องฟ้าเพียงดิน ละครรีเมคในตำนานที่แจ้งเกิดกัปตันภูธเนศ และอ้อมพิยดาอย่างงดงามมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กับเวอร์ชั่นล่าสุดที่ดึงตัวปรางกันนรัน ร่วมงานทางช่องวันสามสิบเอ็ดครั้งแรก ประกบคู่พระเอกฟิล์มธนภัทร บอกเลยว่างานนี้เซอร์ไพรส์แน่นอน เรื่องย่อละคร พลโทสรายุทธพิชัย ซึ่งลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่กัมพูชาหลายสิบปี ได้รับนิรโทษกรรมจากรัฐบาลไทย จึงเดินทางกลับกรุงเทพพร้อมชมพู่ บุตรสาวที่เกิดในกัมพูชา ระหว่างทางรถที่โดยสารมาเกิดยางแตก ผู้ใหญ่บุญทองผ่านมาจึงเข้ามาช่วยเหลือ และเมื่อท่านนายพลรู้ว่าผู้ใหญ่บุญทองกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพ จึงชวนให้เดินทางไปด้วยกัน กลางดึกคืนนั้นมีโจรมาเข้าดักปล้น หลังจากต่อสู้กันท่านนายพลเสียชีวิต แต่ก่อนสิ้นลม ท่านนายพลได้ฝากฝังชมพู่ พร้อมพินัยกรรมไว้กับผู้ใหญ่บุญทอง พร้อมบอกความลับบางประการไว้ ให้พิทักษ์ผู้เป็นน้องเขยของท่านนายพล ฉวยโอกาสเข้ามาจัดการทรัพย์สินทั้งหมดโดยอ้างว่าเทวราชซึ่งเป็นลูกของตนที่เกิดจากพิกุล และได้ยกให้เป็นลูกบุญธรรมของท่านนายพลตั้งแต่แบบเบาะเป็นทายาทคนเดียวที่เหลืออยู่ พร้อมกันนั้นได้สั่งให้หาร ซึ่งเป็นชู้รักของรัศมีน้องสาวของตนเอง และเป็นผู้ร่วมวางแผนสังหารท่านนายพลไปติดตามและกำจัดชมพู่ ผู้ใหญ่บุญทองพาชมพู่หนีมาอยู่ที่โพธาราม และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสาลิกา เพื่อปิดบังความจริง สาลิกาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักของคนรอบข้าง พร้อมกับครุฑลูกชายของเพื่อนผู้ใหญ่บุญทอง ซึ่งต่างไปจากเทวราชที่เติบโตมาอย่างไร้ระเบียบ เต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง และทะนงตนว่าเป็นเจ้าของมรดกมหาศาล และคิดว่าเงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างในโลก เทวราชกับสาลิกาได้มาพบกันโดยบังเอิญ เมื่อเทวราชติดตามจ่าพุธลูกน้องคนเก่าของท่านนายพลมาดูที่ดิน ซึ่งอยู่ติดกับไร่ของผู้ใหญ่บุญทอง เพื่อวางแผนสร้างคอกม้าตามคำสั่งของพิทักษ์ เทวราชมีนิสัยเกเรมากขึ้นทุกวัน พิทักษ์จึงจับตัวส่งไปเรียนต่างประเทศ พร้อมกับอินทรีลูกชายของจ่าพุธ และเรืองรองลูกสาวของรัศมี